เราจะพามา กินอาหารอร่อยๆกันนะคะ ที่ร้าน บ้านสวนมังคุดสุดติ่งนะคะ
ไอ้ไอ้ mangosteen เนี่ยคือมันมาจากรากศัพท์ของคำว่า mangosteen มันก็เลยเป็นรูปตีน
สวัสดีค่ะ FC BallThai กินเที่ยวดูบอลวันนี้นะคะ เราจะพามาเที่ยวบ้านสวนมังคุดสุดติ่งจ้า ไปกันเลย นี่นะคะก็จะเป็นทางเข้าสวนนะคะ ค่อนข้างจะ ร่มรื่นนะคะ มากๆ มีนกด้วยนะคะ ทางเข้าร่มรื่นจริงๆค่ะ ร่มรื่นมากๆเลยนะคะ สองข้างทางก็จะเป็น สวนนะคะ จะมีสวนยาง สวนมังคุด นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน แต่เรา ตอนนี้ก็หาที่จอดก่อน ตรงไหนเนาะ น่าจะตรงไปอีก นี่นะคะ ข้างในก็จะมี ไม่ต้องกลัวหลงนะคะ มีลูกศรบอกทางนะคะ นี่นะคะ มีบอกทางให้เราไปเรื่อยๆ ไปตามทางนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปกันเลย ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาถึง แล้วนะคะ ถึงบ้านสวนมังคุดสุดติ่งกันแล้วค่ะ เดี๋ยวเราหาที่จอดรถกันนะคะ โอ้บรรยากาศแบบว่า ร่มรื่นจริงๆนะคะ เราหาที่จอดรถกันก่อนเนาะ ปึ๊บ ตรงไหนตรงนี้ได้ปะ น่าได้นะ เอ้ย ตรงนี้ก็ได้เนี่ยเนี่ยเนี่ย สวัสดีค่ะ FC BallThai กินเที่ยวดูบอลวันนี้นะคะ เราจะพามา กินอาหารอร่อยๆกันนะคะ ที่ร้าน บ้านสวนมังคุดสุดติ่งนะคะ ที่นี่นะคะ บรรยากาศค่อนข้างน่ารักมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีเมนูอะไรที่น่าสนใจบ้างค่ะ เดี๋ยวมาดูกัน มุมนี้ก็จะเป็นมุมสั่งอาหารใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
นะคะ ก็ที่นี่นะคะก็จะ นี่นะคะก็จะมีเมนูแนะนำนะคะ อย่างเช่นกาแฟนะคะ อาหารนะคะ เครื่องดื่มนะคะ มีหมดเลยนะคะอ่าค่ะอ่าชามะนาวของเราได้แล้วนะคะ แก้วน่ารักมาก นี่นะคะ ก็จะข้างบนฝาปิดใช่ไหมคะ ก็จะเป็นใบตองค่ะ ใบตองนะคะอ่าเอหลอดอยู่ตรงไหนอะคะ <laughs> หลอดหลอด อยู่ตรงที่นั่งป่ะคะ อ๋อ เห็นแล้วค่ะ โอเค อ๋อค่ะ หลอดนะคะ เป็นหลอดแบบย่อยสลายง่ายใช่ไหมคะ แตกง่ายด้วยนะคะ ทำจากอะไรคะเนี่ย <laughs> วัสดุธรรมชาติ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปกินน้ำกันก่อนนะคะ นี่นะคะ นอกจากกาแฟนะคะ ก็ยังมีพวกขนมนะคะ เค้กนี่นะคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ นี่นะคะ ขนมนี้ก็จะเป็นฮะแป๊บนึงค่ะ บ้านสวนมังคุดสุดติ่งนะคะ ก็จะมีโลโก้มีสติกเกอร์ของเขาเองนะคะ นี่ก็จะเป็นรูปตีนทีน <laughs> อ๋อ แมงโกสทีน <laughs> ค่ะ อร่อยไหมคะ อร่อยมาก อยู่กับพี่
นก
พี่นกเจ้าของร้าน
ค่ะ
ค่ะ
คือไอ้ไอ้ไอ้ mangosteen เนี่ย คือมันมาจากรากศัพท์ของคำว่า mangosteen มันก็เลยเป็นรูปตีน และคือเราทำสวนมังคุด
ค่ะ
แล้วเราถูกพ่อค้าคนกลางเขากดราคาเยอะ พอเวลาเป็นมังคุดดำหรือมังคุดหล่น เราก็เลยพยายามแปรรูป ก็เลยเอามังคุดมากวนแล้วก็มาทำไส้ทาร์ต
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ จากที่เป็นชีสทาร์ตสับปะรดทั่วไปก็เป็นชีสทาร์ตมังคุดกวน
ค่ะ
<laughs>
พี่นกน่ารักจังเลยนะคะ ให้ข้อมูลเราเยอะแยะเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นคุกกี้
คุกกี้ธัญพืชค่ะ
คุกกี้ธัญพืชนะคะ ก็จะรสชาติอร่อย
คือใช้ความหวานจากน้ำผึ้งป่า
ค่ะ
ตัวประสานคือไข่ขาวเท่านั้น
อ๋อค่ะ อันนี้เป็น
butter cake เป็น
บัตเตอร์เค้ก
fruit cake ค่ะ fruit cake เนื้อ butter
นี่นะคะ
ค่ะ
<laughs> ขอบคุณพี่นกค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามากินกันก่อนนะคะ ตอนนี้หิวแล้วนะคะ เดี๋ยวกินอันนี้ อันนี้เขาเรียกว่า น้ำ ข้าวผัดน้ำพริกปลาสลิด <laughs> เดี๋ยวลองดูว่ารสชาติจะเป็นยังไง นะคะ อาวุธ เอาออกก่อนนะ นี่นะคะ มีไข่ ปลา แล้วก็ข้าวคลุกน้ำพริก อันนี้ผักเครื่องเคียง อุ้ย เสียงเลย อร่อย อร่อยจริง กินผักด้วย อืม <laughs> อร่อยมาก
ครับผม
ค่ะ อันนี้ก็เป็นผักขมอบชีสนะคะ ก็จะมี นี่นะคะ ร้อนๆเลย เดี๋ยวชิมเลยดีกว่า ก็มีผักโขมนะคะ ก็มีชีสยืดๆ ยืด ต้องชิม เปล่า ร้อน อืม ร้อน ค่ะที่นี่นะคะก็ บรรยากาศนะคะร่มรื่นนะคะ อาหารอย่างที่บอกนะคะ มีทั้งอาหารคาว อาหารหวานนะคะ ก็กาแฟ สด พวกเครื่องดื่มต่างๆนะคะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ก็เด็ดๆที่นี่ก็จะมี เนี่ยค่ะ ข้าวหน้าปลาไอ้ข้าวผัดปลาสลิด นะคะ อร่อยไหมคะ อร่อย ไม่พูดเลย <laughs> ผักขมอบชีสก็อร่อยค่ะ
แล้วครับอร่อย
แล้วมีเมนูแนะนำอีกหนึ่งอย่าง พิซซ่า เดี๋ยวเราต้องลองไหม
พิซซ่าอะไร
มีพิซซ่า หน้าผักขม เอ่อ ฮาวายเอียน แล้วก็อะไรไม่รู้จำไม่ได้ละอีกอัน ลองมา เรากลัวกินไม่หมด เดี๋ยวเราขอกินก่อน นะคะ เราลองดูว่าเรา ได้แค่ไหนนะคะ สั่งเยอะก็กินไม่หมด แล้วก็นี่นะคะ อย่างที่บอก นี่ เออ นะคะ ฝาปิดจะเป็นแบบ ใบตองนะคะ ฝาปิดเป็นใบตอง ก็เก๋ๆ นะคะ เก๋ๆ แล้วก็ หลอด หลอดก็จะเป็นแบบหลอดย่อยสลายได้ง่ายนะคะ จะแตกหักง่าย ที่เขาบอกมา อร่อยนะ
โอเคครับกินก่อนเดี๋ยวเจอกัน
ค่ะ
เดี๋ยวเลี้ยงไอติม นับแต่ย่าจะพาไปเลี้ยงไอติม
เดี๋ยวเรามากินเค้กกันดีกว่านะคะ
เมื่อไหร่ไม่รู้นะ
จำชื่อไม่ได้แล้วว่านี่มันชื่อว่าอะไร <laughs> กินเลย
หลอกเด็กไปวันวัน เออหลอกเด็กแต่อยากหลอกอ่ะ
นี่
คนเรามันต้องมีการถูกหลอกเนาะ
อืม อร่อยอ่ะ อร่อยมาก จะเห็นว่าน่ะ ช้อนยังเป็นไม้เลยเนี่ย ย่อยสลายง่าย ที่นี่จะเน้นวัสดุที่ทำจากธรรมชาตินะคะ ย่อยสลายได้ง่าย อืม ฟิน ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับบ้านสวนมังคุดสุดติ่งนะคะ ก็ FC BallThai กินเที่ยวดูบอลของเรานะคะ ก็เก็บบรรยากาศสวยๆมาฝากนะคะสำหรับ วันว่างๆนะคะสำหรับทุกคนที่ไม่รู้จะไปเที่ยวไหนนะคะ ก็สามารถมาเที่ยวที่นี่ได้นะคะ บ้านสวนมังคุดสุดติ่งค่ะ บรรยากาศดีนะคะ อยู่แบบบ้านๆเลยนะคะ สไตล์ร้านก็จะตกแต่งแบบเหมือนบ้านตัวเองนะคะ ก็ว่างๆมาเที่ยวกันนะคะ อาหารก็โอเคค่ะ อร่อยนะคะ ใช้ได้เลยทีเดียวนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบกดไลค์นะคะ รักกดแชร์ แล้วก็ติดตามคลิปดีๆนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ FC BallThai กินเที่ยวดูบอลค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า ค่ะ และนี่ก็คือเส้นทางการ กลับบ้านใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ
ใช่แล้วค่ะ ก็จะ มี ก็คือแถวนี้จะเป็นบ้านสวนทั้งหมดนะคะ ก็จะเห็นเป็นแบบอะไรนะ สวนนะคะ ร่มรื่นนะคะ ก็ออกไปแป๊บเดียวเองนะคะ ไม่นานนะคะ